ตะกร้านี่ได้มีอยู่บ่บ่มี
ไหนาก็บ่มี
ไหนาตะกร้าก็บ่มี
ผัวเป็นคนบ้านเดียวกันบ่เอ่ย
อืมมัน
เออคนละบ้าน
อืม
บัดข้าวน้ำจำปากินมาได้ใช้จ้ะ
ลูกเข้าไป
ไปใช้ไปขอเอา
อืม
โอ
ลูกลูก้ไปหาคอ
อืม
อืมเนาะ
อืมวันนี้ลูกเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยบัดเจ้าได้จ้ะบ่ได้ไปน้ำเพิ่นบ่
มันไปใช้โชว์เหรอ
โช
อืม
โอ้
เพิ่นป่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตกหมดสี่สิบปลายล้านนี่
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านนาน้อย พี่น้องเอ้ยเนาะเมือง เมืองอัศ พรพี่น้องเอ้ยแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้เราก็มาหาครอบครัวหนึ่งอีก ที่ลำบากทุกข์ยากนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่เรือนอยู่ซ่าน แบบ เพิ่นอยู่กับลูกเพิ่นบ่นี่แหละประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องผัวเพิ่นบ่มีคิดว่าประมาณนี้นะ ทางบ่าวบอยก็ได้ยิน ข่าวๆเนาะที่ชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาพี่น้อยเนาะ ก็ ทางเอื้อยเพิ่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอยู่ปัจจุบันนี้เราก็ต้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องไปโอ้ไปลมไปสอบถามเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ไปสอบถามเบิ่งทาง F ให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี พังลาวพังไทยหั่นแหละ ให้เพิ่น ได้ฮู้ได้พังเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ต่างประเทศนํพี่น้องเนาะก็ สิพา ไปคุยกับ เอื้อยเพิ่นเลยเนาะที่บ้านนาน้อยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวบอยก็ได้เดิน มาฮอดเฮือนฮอดชานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเนาะ อ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่บ้านนาน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็อยู่ เอื้อยเพิ่นอยู่ในเฮือนแล้วเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะครอบครัวเพิ่นเป็นแนวใดเนาะครอบครัวเพิ่นที่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นลำบากอะไรพี่น้องเนาะ ทุกข์ยากนี่แหละอ่ะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทางครอบครัวเพิ่นเลยโดยพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็ไล่ขึ้นมา
โอเคเนาะ เทิงเฮือนเทิงชานเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม ของเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
โอเคก่อนอื่นก็สบายดีก่อนเด้อเอื้อยเด้อสบายดี
สบายดีเด้อเอ้ย
สบายดี
อ๋อ
โดย
อยู่กับไผเอ้ยเดี๋ยวนี้
อยู่กับลูก
ลูก
กับลูก
ลูกไปทางใดบัดนี้
หาเพื่อน
ลูกไปหาพื้น โอ
โดย้เนาะ
อันนี้เฮือนเจ้าบ่
อืม
โอ้ตั้งมาจักปีแล้วเอ้ยเฮือนหลังนี้นะ
อืมไม่ชอบจะปีนะ
อืมอยู่กับลูกบัดผัวได้ฉาม
ปะ
ผัวปะ อื
ผัวปะเนาะ
ม
อ๋อ
ผัวปะให้หน้าตะกร้านี่ได้มีอยู่บ่ บ่มี
ไหนาก็บ่มี
ให้หน้าตะกร้าก็บ่มี
ผัวเป็นคนบ้านเดียวกันบ่เอ่ย
อืมมัน
เออคนละบ้าน
อืม
บัดข้าวน้ำจำปากินมาได้ใช้จ้ะ
ลูกเข้าไป
ไปใช้ไปขอเอา
อืม
โอ
ลูกลูกไป้หาคอ
อืม
อืมเนาะ
อืมวันนี้ลูกเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยบัดเจ้าได้จ้ะบ่ได้ไปนำเพิ่นบ่
มันไปใช้โชว์เขา
โช
อืม
โอ
เพิ่นป่วย
้
ตกหมดสี่สิบแปดล้านนี่
เนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม
อืม
ว่าผัว
เนาะ
อ๋อ
จังเอื้อยเพิ่นก็ป่วยโชเป็นหยังเอื้อยเพิ่นว่าป่วย
ป่วยเป็น
จัก
อืม
บ่ได้ไปหาหมอบ่
ไปแล้ว
โดย
มันไปเลย
อืม
เพื่อนมาไปฮะ
อืม
ว้าว
คือว่าทาง อันขอโทษเด้อเอื้อยอันข้างเอื้อยนี่เป็นเป็นหยังเนาะเป็นโรคนะ
จัก
คือว่าเป็นมาแต่ แต่น้อยพุ่นบ่
อืม
เออหากะเป็น
อืม
โดยโดยอืม
เป็นคาง
เนาะ บ้านเฮาเพิ่นสิฮ้องว่าคล้ายๆว่าหยังอันนี้นะ มาบ่อย
บ่ฮู้เลย <laughs> มันต้องเป็นเป็นหมอเนาะเฮาเป็นหมอเฮาก็บ่จัก
<laughs> เนาะ โดยโดยโดย อืม ก็
เอื้อยเป็นมาจักปีเลยขาคางเอื้อยนะ
สามปีกี่ปีละ
อืมสามสี่ปีเนาะ
สามสี่ปี อืม
โดยเอื้อยก็บ่ได้ไปกวดไปหยังเบิ่งบ่
กูเงินแน่
โอ
บ่มีเงินบ่มีคำ
้บ่มีเงินไป
อืม
อืมทุกข์ยากนี่แหละเนาะ
หาตรวจไปหาหมอแหละพ่อแม่พี่
อืม
อื
น้องเนาะ
ม
อืมถือว่า
เพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่นสองคน
ทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็
สามคน
สามคน
อยู่กันสามคน
มี ลูกสาวลูกชายบ่
อืม มีลูกชายมีลูกสาวหมด
มีแต่ลูกสาวหมด
เออลูกสาว
สองสาวใหญ่ประมาณจักปีได้เอ่ย
ง่ายนี่ กูอะ กี่ปี
อืม
ห้าปีเนี่ย
โดยโดย
นั่น
อืมแต่ว่าผัวน่ะปะกันแต่โดนแล้ว
อืม
อืมแบบว่าเพิ่นปะย้อนเฮาถูกเฮายากบ่หรือว่าจังใดนี่เอ่ย
อืมงานทำทุกอย่าง
อืมย้อน
ทำอะไรเงี้ย
ย้อนเฮาถูกเฮายากเสียที่แต่
เขาโชว์พร้อม
โดย
ไปใช้อะไรเนาะ
อืมทางเอื้อยเพิ่นนี่
อืม
เจ็บป่วยหรือว่าโซ่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะผัวก็เลยถิ่มมาปะบัดนี้เนาะ
อืม อืม
โดยโดย
เสียที่แต่ลูกสาวเพิ่นบ่อยู่เนาะถ้าลูกสาวเพิ่นอยู่หาถ่ายพร้อมลูกสาวเพิ่น
โดย แม่นแม่น
อื
เดี๋ยว
ม
ชอบพูดยังไงพูดนึงยังไงหากินนะ
อืมมีผู้ใหญ่ผู้หนึ่งอีกบ่
อืม
เออไปยังไปได้ปานไกล
ประมาณจักปีลูกเอื้อยนะ
อืมเขาได้กี่ปี
อืมประมาณสิบปีเนาะ
สิบปีสิบกว่าปีนี่แหละเนาะ
อืม
โดย
อืม
อืมประมาณนะเฮาก็บ่เห็นคือกันเฮาก็เว้าไปหรอกค่ะ
โดย
แต่ว่าทางเอื้อยนี่ก็ป่วย เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็คือสิบ่ไหวปานใดเด้อเนาะ
บ่ไหวแล้วเนาะ
อื
เข้าไป
ม
ไร่นานี่ก็บ่มีเฮ็ดเนาะเอื้อย
อืม
ข้าวน้ำก็ลูกไปขอไปขอแถวใดลูกเอื้อย
โดย
อืมข้อที่บ้านที่เด็กบ้านคุณ
อืมแถบนี้ได้ใกล้ๆในหมู่บ้านนี่แหละเนาะ
อืม เอาหยังไปขอนะเอื้อยส่วนหลาย
หาทำไมเราบอกให้ไปดู
หน่อไม้หน่อมันโอ้
อืม
ไปหาหน่อไม้
โดยโดย
การการเครียดในนั้นนึงก็ไปคอเจ๊
อ๋อไปขอ
เออ
จับเขียดจับกบ
แม่นแม่น
อืม
นี่แหละเนาะไปขอ
หาเขียด
เพิ่นไปขอแต่ละเถื่อก็ได้หลายบ่เอ่ยมา
อืมอะไรเนี่ย อย่างอย่างนึง
ได้ฮอดบ่โลหนึ่งสองโลนี่ประมาณ
เออโลชองโลนี่
โอ
อืมประมาณนี้เนาะ
้ก็พอได้กินประทังชีวิตเนาะ
อืม
มื้อใดมันแบบว่าเฮาบ่มีอีดีนี่ มีบ่เอ่ยแบบว่าเฮาบ่ได้กินข้าวกินน้ำอ่ะแบบว่าเฮาบ่มี
เวลามีเวลาบ่มีนั่นแหละ
บ่บางเทื่อนะมันมีอยู่ป่ะ
อย่าง
บางเทื่อเฮาบ่ได้กินข้าวแล้วเฮาบ่มีข้าวแต่บางมื้อเนี่ยนะ
บางมื้อที่ว่า บ่บ่มีข้าวกินน่ะก็มีอยู่บ่
แบบบ่มีข้าวกินน่ะนะ
กินมันมันนะนี่
กินมัน
เออบางมื้อบ่มีข้าวกินก็
ให้นั่นกินนึ่งอยู่มัน
กินมัน
อื
เนาะ
ม
หนึ่ง
มันหยังละเอ่ยชวนล่ะ
มันนั่นต้นนี่แหละ
มันต้นปลูกเอาบ่
ว่า
เอามันใช้สัน
เอาของเข้า
โอ้ไปขอเขา
อืมขอมาแหละไปขอเอา
อืมอืมเขามาแล้วขอเอาเขา แบบว่าเฮาบ่มีดินบ่มีดอนปลูกนี่แหละเนาะมันยากอืมแต่ดิน โตเจ้าปลูกเฮือนใส่นี่ของเจ้าบ่หรือของคนอื่น
อืม เขาว่า
ของเขา
อืม
อาศัยเพิ่นอยู่
อืม
คันเพิ่นบ่ให้อยู่ก็จักสิไปอยู่ไสแม่นบ่
อืม
อยู่นำบ้านนำเมืองเพิ่นซื่อๆคุมื้อนี่
เออ
โอ้ บัดลูกเด้เนาะบัดสิใหญ่มาวันภาคหน้าจักสิไปอยู่ในไส
แม่นๆเนาะ
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
มีนะ
เฮือนนี่ไผเฮ็ดให้เฮ็ดหรือว่าผัวเฮ็ดแตะกี้ผู้บ่หรือว่าจังได
ครัวเซ็ต
โอ้ผัวเฮ็ดแตะกี้แล้วก็
อืม
พอเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยเฮาโซแล้วเพิ่นก็
อืมคนนี้
เพิ่นหนี
นี่เนาะ
อื ม ทางเอื้อยก็บ่เคยไปตามเพิ่นบ่
อืม
บ่ฮู้จักบ้านเพิ่นหรือว่าฮู้จัก
จักกับอะไร
อ๋อแต่ว่าเพิ่นบ่มาบ่ลูกก็บ่ได้ไปหา
อ๋อ
บ่ได้มาเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าเลย
อืม
อืมไปเลยเนาะ
อืม
เพิ่นมีเมียใหม่บ่หรือว่าจังไดเอื้อย
แบบบ่
บ่มีนะ
ขอโทษเด้อ บ่มี แต่ว่าเพิ่นบ่มา
อืม
อื
เลย
ม
เพิ่นไปแบบบ่ห่วงใยลูกเต้าเลยเนาะ
อืมเจ้าเลี้ยงลูกเพิ่นไปนะตั้งแต่ลูกอายุจักปีเด้อเอื้อย
อืม แต่ จนลูกหายังน้อยอยู่เป็นอะไรยัง
อืม
ยังบ่ทันย่าง
อืม
เพิ่นไปหมดแต่ว่าคนหนึ่งนี่สิย่างแล้วเนาะคนหนึ่งย่าง
อืม
อืม เพิ่นไปนะครับป่านนั้นพี่น้องเอ้ย ถ้าเอื้อยเพิ่นนี่ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้เนี่ยนี่ก็ป่วย
เพิ่นก็เว้าบ่อยาก
อืม
ชัดแจ้งแน่เนาะ
อืม
อืม
คือว่า เว้าบ่ชัดแจ้งนี่สาเหตุเป็นนำนี่ข้างเอื้อยนี่บ่เอื้อยหรือว่าหรือหรือว่าเว้าบ่ชัดมาแต่
อืม นี่นะ
เออเป็นนำขาเพิ่นเป็นข้าง
ข้างทูมบ่ก่อน
นั่น ทุ่มข้างไข่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มัน มันเป็นแบบเป็นก้อนบ่เอ่ยเฮาจับเบิ่งหรือว่า หรือว่ามันเป็นกระปุ้มกระปุ้มมันเป็นแบบคือผีนี่มันคือแบบใดอะนะครับเอิ้นมันเป็นแบบนั้นบ่
อืม อืม
แต่เฮาก็บ่มีเงินไปหาหมอหาหมอบ่ได้ไปเป่าไสบ่เอ่ยแปลว่า
เลยเนาะ
ไปเป่าหมอแบบ
โอ้ยเมื่อยและเป่าค่ะ
เมื่อยแน่
เมื่อยเพิ่นเมื่อยไปแล้วหาหมอพื้นเมืองกันเนาะ
อื ม เป่าได้ๆก็บ่หาย
หรือว่าหมอเป่าหมอดูกะ
อืม
โอ
แต่ว่าลงหมอโรงหมอโรงหมอนี่ยังบ่ได้ไปเนาะเอ้ย
้
ยังบ่ได้ไปตรวจไปหยังเบิ่ง
เบิ่งกว่า
ว่า
เพิ่นบ่มีค่าใช้จ่าย
มุง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มุงก็เก่าๆเสื้อผ้าหน้าแพรนี่เด้เอื้อยคุมื้อนี่ก็พอได้ใช้อยู่บ่
เอ๊ นั่นแหละ
ก็เสือเก่าๆนี่แหละเนาะหมู่ไห้บ่
อืม มัวให้
โอ้ โอ้หมู่ไห้แบบถ้วยบวงนี่ก็บ่ค่อยมีนะเนาะ
บ่มี
อื
นั่นเลย
ม ฉันสิเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออ เนาะ
นี่แหละจำแค่นั้นแหละ
โอ้หมักแบบหมักพริกหมักพายนี่ก็ ไปขอเขาเนาะกันมี
อืม
มื้อใดว่าแบบเฮาบ่มีเงินหรือมีบ่เอ่ยแบบว่าบ่มีเงิน
บ่มีให้เงิน
คุมื้อนี่ก็ได้
อืม
อืมแบบซื้อหืดซื้อยากินก็ยังบ่มี โอ้เป็นไข้แบบนี้ก็บ่มีเงินฮอดซื้อหืดซื้อยาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็น่าสงสารอยู่พี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นก็แต่เพิ่นก็ ทางลูกเพิ่นนี่ก็ไปหาพื้น มาดังไผเนาะ
อืม
เวลาคันมีข้าวมีน้ำก็ได้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนะพี่น้องหนึ่งข้าวต้มน้ำต้มในอะไร เสิงเอ้ยเพิ่นก็หาขุดมันขุดเผือก ไปอย่างชั้นกินเนาะประทานชีวิต
อืม
เมื่อใดมีมีข้าวกินก็ได้กินพี่น้องเอ้ย สิว่ากับข้าวกับน้ำนี่ กินหยังแต่ละมื้อนะเอ้ยหาหยังกินนะก็เป็นกับข้าว
จับเกลือจับแก้วนะ
จำเกลือจำแจ่วพริก
จ้ำเกลือจ้ำแจ่วอ๋อ
เมืองกลัวพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ความลำบาก
แซ่บอยู่บ่ บ่แซ่บได้ห่างกินไปมันบ่มีแนวกินเนาะ
อืม
อืม ตั้งในจักจักปีได้เฮือนเจ้านี่อยู่นี่นะ
ไปปีที่ห้าปีกูเลย
อืม
สี่ห้าปี
เจ้าก็เจ้าเป็นคนบ้านนี้โดยตรงบ่
อืม
โอ้เป็นคนบ้านนี้โดยตรงอยู่นี่ก็เฮือนพ่อเฮือนแม่เจ้าอยู่ใช่จ้ะ โอ้เพิ่นกับบ่มีคือกันเนาะ
อืม
อืมเพิ่นกับบ่มีไร่บ่มีนาคือกันละว่า
อืม
อืม ทุกข์ยากเลยแหละเนาะบ่จักแนวสิหากินพี่น้องเอ้ยเนาะ ความลำบาก
พ่อแม่ก็ให้หน้าก็บ่ได้เฮ็ดบ่ เอา แบบเข้าน้ำได้ซะไปหาคอนี่
ใช้ได้เลยเขา
หึ
เลยเขาฮะ
เออเอื้อย มีเอื้อยบ่เจ้า
อืม
อืมถือว่าเพิ่นก็แบ่งให้กินอยู่บ่ข้าวน้ำกะ
คุณเอง
เอ้าเพิ่นบ่ได้แบ่งให้
อืม
อืม
น้องนุ่งกินบ่อืมเพิ่นก็ได้บ่ได้เนาะ
คุณบ่ได้คุณ
เออโดยโดย
เพิ่นก็ครอบครัวของเพิ่นเนาะเฮาครอบครัวของเฮา
อืม
โดย
ก็ได้กินอยู่ดำข้าวก็เพิ่นให้แบ่งให้กิน
เนาะ
เฮ็ดเขาเขาให้เขาชอบชอบชอบเบ่งมาได้เขาก็ได้คน
ดำ อื
อืมโดยเฮ็ดก็ได้บ่ได้ประมาณสี่ห้าสอบนะนากับเนาะ
ม เป็นแบบ ทางเอื้อยนี่คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังลูกเต้าก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะว่าสิให้ไปเฮ็ดนำเพิ่น ก็บ่ได้แหล้วเพราะว่าลูกเฮาก็ยังน้อยเนาะ
อืม
มันก็เฮ็ด ก็บ่ซ้ำเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ บ่อยากให้เฮ็ดปานใดหั้นแหละพี่น้อง
ผู้หนึ่ง แบบ
อืม
หูหูได้บ่
อืม อืมนี่
อืม
เมื่อย
หูก็บ่ได้ยิน
บ่มันดังคุบขับคุบขับแบบนี้
อืม
เอ
อืม
โอ้
อ
บ่ได้ไปหาหมอแบบนี้พี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
ก็น่าสงสารเอื้อยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
จักสิแม่นหยังแบบว่า อยาก
ถ้า
หูก็อยากรับแน่นะเนาะแบบ
อืม
แบบว่าได้ยินแบบปึ๊บบ้าบึ้บบ้านะพ่อแม่พี่น้องเลย
ก็ถ้าสมมุติว่ามีเงินมีคำเนี่ยก็อยากไปหาอยู่บ่เอื้อยหมอ
กูไปดู
ฮะ
ไปเลย
อยากไปโอ้ พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งเนาะที่ได้ชม
อืม โดย
ถ้าว่าอยากช่วยเหลือทั้งเอื้อยเพิ่นเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ป่วยนะเอื้อยเพิ่นก็อยากไปหาหมอหา ซักหืดซักยาหาหมอนี่แหละเนาะมันหัก
โดยโดย
ความ ทุกข์ความยากมันบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่ได้ไปจำเป็นต้องเจ็บปวดก็ทรมานก็ต้องอดทนเอาแม่นบ่เอ้ย
ก็เท่านั้น
โอ้ อดทนสู้กัดแขวสู้เจ็บซำใดก็อดเอานี่แหละเนาะ
อืม คุณนายฮะ
โอ้อีหลามาได้ใช้เว้าเป็นบ่ล่ะ
ลูกเพิ่นก็หาก็มาแต่หาพื้นพ่อแม่พี่น้องเลย
อืมเว้าเป็นบ่เพิ่นเว้าภาษาลาวเป็นอยู่บ่แม่
ใช้พื้นน่ะหามาเมียนนะบ่
รู้ไหมตามที่
พื้นเจ้าไปหานะ
ไปไป
สบายดีดูล่ะสบายดีเป็นบ่
อ่าสบายดีก้องอยู่ สบายดีอยู่สิสบายดียกมือ
สบายดีเนาะมือดู
เอ้ย
<laughs> เพิ่นบ่กล้าพี่น้องเอ้ย
นี่ไหนกูเลยฮะ
อายอยู่พ่อแม่พี่น้องไงเนาะ
อืม
นี่นะฮะ
อืมโดยโดย
อืม
อืมลูกเพิ่นก็น้อยๆหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ว่าไปหาพื้นเนาะ
ลูกสาวหลาเพิ่น
อืม ย้อนว่าพ่อแม่ป่วยพ่อแม่พี่
ขึ้นมาไหมล่ะ
เฮ้ย
น้องเนาะก็ลูกน้อยๆก็เลยได้
จอด
ไปหาพื้น
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
โดยโดย
จะมาแต่หาพื้นบ่นาง ฮะ
โอ้ย
โดยเข้าอยู่ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะ บ่ได้เข้า
อืมโรงเรียนก็บ่ได้เข้า
อยากเข้าอยู่บ่ ฮะ
อืม
เป็นหยังบ่อยากเข้า
บ่อยากเข้าเพิ่น
ทางลูกนี่ก็บ่ผู้ใหญ่ก็บ่เคยได้ไปอยู่บ่แม่
เดี๋ยวเข้าดี
อืม
อืมแต่ผู้น้อยนี่ยังบ่ได้ไปเนาะ
ผู้น้อยนี่จักปีแล้วนี่
ห้าปีลูก
อืมห้าหกปีพุ่นแหละเนาะ
อืม
กลัว
ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
กลัวแล้วเนาะ เจ็ดแปดพุ่นอ้าง
ว่าบ่ฮอด
แม่นบ่ มาฮอดดอกเจ็ดแปด ประมาณห้าหกปี
อืมยังบ่ได้เข้าโรงเรียน เดี๋ยวว่าอยากเข้าโรงเรียนดอก บอกป้าบอกลุงในโทรศัพท์ไหมเนี่ยเผื่อว่าเพิ่นอยาก ให้เจ้าเข้าโรงเรียน ซื้อมิกซื้อซอ
มีตู้มีมิ
อืม
อืม
ปุ่มก็บ่มี
โอ้
เออส่งเสื้ออุปกรณ์การเรียนบ่มีพ่อแม่พี่น้องเลย
อื ม
เพิ่นก็เลยบ่ได้เข้า
ลูกเพิ่นเว้า เพิ่นเว้าภาษาลาวบ่ค่อยเก่งบ่เอ่ยในวันนี้นะ
บ่ได้หมด
หึ
พอได้
เว้าไล่อยู่บ่
อืม
ไหน
อืม
บ่นาง
เพิ่นเป็นคนบ่ค่อยมักเว้าปานใด
เจ้าซื้อในได้เจ้าน่ะ ฮะ ซื้อเงิน อ๋อ
หูกันเลย
ผู้เงิน
เงิน เอาเงิน เจ้ามาได้ใช้กินนี่นะ หืม
นี่
มาได้ใช่ฮะ มาได้เล่น อื
อืม
ม ไปแบกพื้นเสือเอื้อยบ่
ใช่ว่าเจ้าไปแบกพื้นจ้ะ บ่แม่นบ่
เนาะเพิ่นเอื้อยเพิ่นไป
เอ อ เอื้อยเพิ่นบ่ไปนะ
อืม
ก็เดียวว่าเราไปเนาะ
เอื้อยเพิ่นไป สิผู้เงิน
เหนื่อย
อยากไปอยู่บ่โรงเรียนนาง
บ่อยากไป
อ่าเนาะ ทางแม่เพิ่นนี่ก็เจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆพอดีทรมานเนาะแม่เนาะ
เหนื่อย
อืม
เฮ็ดหยังก็ยากกินหยังแน่ใดนี่แม่สมมุติว่ากินกับข้าวกับน้ำ คลำอยู่บ่
ครับ
แต่คลำก็จักสิกินเนาะว่าอยากกินอย่างอื่นว่าว่าอยากอย่างชั้นอย่างซี่ก็บ่มีเงินซื้อคือเพิ่นเว้า
กินกินมาข้ามใช่เข้า
ฮะ
เอามาข้ามมันเข้าค่ะ
มะขาม
อืม
ขามไว้เข้า
อืม
โอ้
อืม
กับข้าวแม่
กินกับมะขามเนาะ
อืม
ข้าวก็ได้
พี่น้องเอ้ยกินมะขามกับข้าว
ครับครับชมคนนี้
ขามชมช้ำ กินกับข้าวอีนางได้ฉากกินข้าวแล้วบ่นาง กินกับหยังเจ้านะ <laughs>
อืม
น้องเพิ่นยังอายเนาะน้องเพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่เคยเข้ากล้องอะนะมันเพิ่นยังย้านคือว่านั่นแหละ
เหนื่อย แม่นเนาะ
มันเพิ่นก็ยังบ่มีคนมาแบบถ่ายเพิ่น
อืม
เพิ่นก็ยังย้านน่ะนะแบบว่า
เหนื่อย
อืม
กูเห็นนี่นะ
เงิน เอ้ยก็เพิ่นย้านเนาะพี่น้องเอ้ย
อืมเนาะ
นี่แหละครอบครัวเพิ่นก็ทุกข์ยาก ลำบากนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อยู่กับแม่ กับเอื้อยบ่นาง อืม
ฝนตกมันเด็กอยู่เลยฮะ
อยู่กันสามคน
ฝนตกคือสิเปียกหมดเลยพี่น้องเอ้ยผู้
เรียกมาเลยนี่มีคนดูเลย
ป้าพี่น้องเอ้ยหลังคาก็ได้
แม่นเนาะ เรือนชานเพิ่นก็
มันพระไว้นี่ก็
หลังคาก็
อืมหมดเลย
สอดหัวเบิดพ่อแม่พี่น้องเลยหลังคาทางเฮือน
สังกะสีก็จนผุจนพังหมดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นก็ได้เนาะ
ฝนตกก็ชนอยู่นี่แหละเนาะไปใช้บ่ได้เออ ทางเอื้อย
นั่งอยู่นี่เข่งเนี่ย
ผาเพิ่นก็
อื
นั่งอยู่
ผุเบิดเลย
ม
ทางผาเฮือนผาชานเพิ่นก็ได้
ฝนสาดเข้าใส่เข้าครัวเปียกหมดพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มีมันอยู่บนเสา เนาะบ่มีแบบว่าบ่มีผู้ชายก็บ่มีผู้หัวหน้าครอบครัวพานำเนาะ ก็ลูกก็ยังน้อยคือว่าแหละลูกสาวเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็ใหญ่คนนึงก็ พอได้ช่วยแม่เนาะได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ช่วยแม่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางลูกสาวเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นทางเอื้อยนี่ออกโรงเรียนหึงแล้วบ่แม่
กลัวอืมถึงเลยนะ
อืม อืมแบบออกย้อนเฮาบ่มีเนาะ
อืมเขามี
จำเป็นเฮาบ่มี
เนาะ
เฮาทุกข์เฮายากข้าวน้ำจะปลาก็มีคนนั่นบ่ไปหาให้
อืม
ไปหาขอ
อืม
ขออาหารของแรกของอันนั้นเนาะ
อืม
อืมเพิ่นไป บางเทื่อเพิ่นไปไกลกว่านี้จากบ้านนี่มีบ่ ไปแบบว่านอนค้างคืนน่ะไหน
ว่าแล้วมันนอนเลย
โอ้ไปแล้วต้องกลับมาค่ำมืดพุ่นแหล้วเนาะ อืมค่ำมืดมา พี่น้องเอ้ยถือว่าสุดๆหนึ่ง
เนาะ
ในหมู่บ้านนี่ก็มีแต่ครอบครัวเจ้านี่เนาะคิดว่าสุดๆหนึ่งนั่นแหละในครอบครัว อืมที่ทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยลำบากนี่แหละ ให้นาตะกร้าก็บ่มี
อืม
ผู้นำพาก็บ่มี
ลูกเพิ่นก็ <laughs>
พี่น้องเอ้ยแถมยังป่วยเนาะคันเฮาบ่ป่วยเฮายังเห็นหาเห็นนี่พาลูก เห็นหาเห็นนี่มันก็ยังโอเคแน่เนาะ
อืมใช่นี้
ก็ อืมก็ยังว่าจับนัดจับนี่พาลูกไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยน้ำเพิ่นเพิ่นจ้างอย่างซั่นอย่างซี่ก็พอได้เงินเนาะ
อืม
อันนี้เจ้าของก็ไปบ่ได้ไปลูกก็แค่ลูกก็ยังแบบยังน้อยอยู่อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มันก็สิยากในน้อยนึงอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ข้าวน้ำจำปาก็มีบ่นบ้างกว่า เพื่อนเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยพวก เสื้อผ้าเบิ่ง
ว่าน้ำจำปาตอนนี้ก็เบิดได้บ่หรือว่า
มาแล้ว
ยังบ่
เจ้าไป
ข้าวกินเดี๋ยวนี้น่ะเบิดได้บ่หรือว่า
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นหนึ่งมันเพิ่นว่าบ่มีข้าวกิน หนึ่งมันกิน
เบิดเนาะ
คู่ก็บ่มีถ้วยก็ด้ามใบพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ละมื้อนี่กินมัน แต่ละมื้อนี่กินมันต้นนี่บ่
คู่ก็ด้านหาบหม้อ
เออกินมันเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีเนาะ ถือว่า
นางดึงไป
หนักพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางครอบครัวเอื้อยเพิ่นนี่ก็ได้
เอื้อยอย่างน่าชื่อเจ้านะเอื้อย
อืมนวลจัง
ดวงจันทร์
อืมเอื้อยดวงจันทร์
อ๋อเอื้อยดวงจันทร์เนาะ แต่อายุนี่ฮู้จักอยู่ว่าอายุเจ้าของบ่จัก
อ่า อายุบ่ฮู้
อืมเพิ่นบ่ฮู้อายุ
อืมนะ
น้ำเพิ่นพี่น้องเนาะ
เนาะว่าบอยเฮากันเนาะ
โดย ก็สิเอา
ว่า
เงินให้เอื้อยเพิ่นไว้ซื้อ
รบกวน เอื้อยเพิ่นเนาะ
เฮ็ดซื้อยากินพี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะ
มาบ่บอยตื้มกัน
คนละเล็กคนละน้อยพี่น้องไอ้สิบสามพันนี่แหละเฮาก็พอได้ให้เอื้อยเพิ่นซื้อพริกเกลือแป้งนัว
โดย บ่ได้ให้ โดยโดย
เอาเอื้อยอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าสิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อเอื้อยเด้ออยู่ดีมีแฮงสบายดี
นะสบายดีสบายดีเนาะ
อยู่ดี เลย นี่แหละพี่น้องไอ้เฮือนชานบ้านแป้นเพิ่น
ป่วยแล้วเราก็โทษนะ
นางเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ฮะ
ลูกเราบ่ได้ปากให้ลูก
เฝ้าไผบ่ อื
อย่าเพิ่งกินนะ
ม หนึ่งหนึ่งหยังนะหนึ่งมัน
อืม
อืม นี่พี่น้องเลย เฮือนชานบ้านแป้นเพิ่นก็ได้พี่น้องเลยเนาะเลย นี่ได้พี่น้องเลยเฮือนชานเพิ่นเนาะก็ประมาณนี้พี่น้องเลยหลังน้อยๆ
ผู้ใหญ่เนาะก็มาเบิ่งมา ถ้ามีความ อยากช่วยเหลือทาง
เฮือนเพิ่น หลังน้อยๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ถือว่าลำบากสุดๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ได้ ป่วยนี่แหละพี่น้องเอ้ยการ ป่วยแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่ลูกเพิ่นเฮ็ด พี่น้องเอ้ยถ้า เอฟ ซี ท่านใดเห็นอยากช่วยเหลือก็ ติดต่อมาได้พี่น้องเอ้ยทางช่องบ่าวบอยนั่นแหละก็น่าสงสารลูกครอบครัวนี่ก็ถือว่าทุกข์ สุดๆนั่นแหละในหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าลำบากนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าครอบครัวเพิ่นนี่ก็ถือว่าสุดๆเพิ่นบ่ได้ไปหาแพทย์หาหมอเพราะว่าเงินคำ บ่มีอยู่ตามธรรมชาติ พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินบ่มีคำก็บ่มี แบบอยากไปก็บ่มีนี่แหละพี่น้องอยู่ไปซ้ำๆแบบ ไปวันๆสังกะสีกับผูก็พังหมดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนชานเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ใครอยากช่วยเหลือก็ติดต่อมาได้เนาะถ้าเห็นคลิปบ่าวบอยลงไปแล้วก็ ติดต่อมาได้ทางช่องทางที่บ่าวบอยวางลงพ่อแม่พี่น้องเนาะในหน้า YouTube ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเห็นเนี่ยก็อยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ ว่ากันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เว้าเสียงเบาๆพี่น้องเอ้ย หนึ่งเผือกหนึ่งมันกินพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละวัน นี่แหละไผบ่ถือไผบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะความทุกข์ความยาก หาอยู่หากินก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยขอข้าวขอน้ำเขากินแต่ละมื้อเนาะบ่มีก็กินเผือกกินมันไปอย่างสั้นพี่น้อง เนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายทางบ่บอยขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องนะเด้เฮือนเพิ่นเป็นถือว่าสุดๆเลยพี่น้องเอ้ยผ้าฝนมานี่ก็เปียกไปหมดเนาะ อ่ะทางบ่บอยขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับคำว่าสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพง พี่น้องชาวไทยชาวลาวต่างประเทศนำเด้อเด้อ